นี้พามาม่อนอังเกตนะครับ เขตระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอน นะครับ สูงอันดับ2รองจากดอยอินทนนท์ พาทีมงาน ENDURO มา ทีมงานมิตรภาพไร้สังกัดนะครับ วันนี้ อากาศกำลังดี บนดอยสูง ทีมงาน ENDURO มาดู สวยใสกล้องใครอ่ะ
เอาตรงนี้กำบ่นี่ ระเบียงเนี่ย
มาแต่ละคัน ครับ มีทุกสี ส้มนี่ ครับ ที่ม่อนอังเกตุ กางเต็นท์นอนสบายสบายวิว360วิวสวยๆนี่ฝั่ง อันนี้บ้านปางขุมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เห็นเมฆเป็นปั้นเลย นี่ อันนี้ฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ฮะ อำเภอปาย สูง อันดับ2นะ รองจาก ดอยอินทนนท์ สวยสวย นะครับ โอเคครับ กว่าจะขึ้นมาได้สุดยอดครับวันนี้ นะฮะถ้าฝนไม่ตก ม่อนอังเกตุ แลนด์มาร์คที่ดีสวยๆครับ วันนี้จะพา CF มานะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม